เรียนมา
คือหน้ายังไม่พร้อมนะไม่เคยได้พร้อมเลยไทยกับเนี้ย
ไปไม่พร้อมไม่รู้
เน็ตว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นค่ะ
โดดเลย
อ๋อฮะ
โดดเลย
นี่ไง
วาย
ว่ายค่ะ ว่ายค่ะ เป็นอยู่ แต่ไม่เป็นแต่ไม่มีท่านะ ว่ายแบบให้
ว่ายแบบ
ฟรี
ลอยตัวก็
คลายคลอง
สไตล์
บุญแล้วแหละ ให้แบบลอยตัวได้ก็บุญแล้ว
แต่น้ำเยอะเนาะ
เออไหมคะ
น้ำขึ้นอยู่นี่น้ำขึ้นน้ำขึ้น
ลูกหมาตกน้ อันนั้นเรือ เรือที่เรือแบบเรือข้ามฟากอะไรพวกนี้หรอ
อัน
ไหน
หรือว่าเรือร้านอาหาร
ถ้ามันเล็กอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันหอประชุมกองทัพเรือ
ขอประชุม
ไม่ใช่พูดถึงเรือ
ว่ายไปเหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยดี
อุ้ยโอ้ย
เหนื่อยนะ เป็นกิโลนะ
รอดูเหมือนไม่อ๋อโอเคโอเค
กว้างเลยนะ
มันลวงตา
แต่ดูอย่างนี้เหมือนใกล้ๆกันอะ
อืม
เอาทางไหนดีคะ
ข้ามฟากตั้ง3 บาทอ่ะ
ไปทางไหนกันอ่ะ
มันบัง
มันบังวัดพอดีใช่ไหม
มุมนี้มันเป็นพระบรมมหาราชวังอ่ะ
เอาเหรอโอเคโอเคนี่มันมี
ต้องข้างๆเลยข้าง นี่มันมีแดดหน่อยๆนะเนี่ย แต่ว่าแค่เมฆมันเยอะนะนี่คือยืน
อืม
ใช่
ตากแดดอยู่นะ
ใช่
จะเข้ามา
เดี๋ยวค่อยเข้ามา
โอ้ ลืมไปวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออ พี่จะถ่ายวัดอรุณอะนะ
เออวัดอรุณอยู่โน่นวัดอรุณอยู่โน่น
ไหนวัดอรุณนั่นเหรอคะวัดอรุณ
ใช่ใช่
ยักษ์วัดอรุณ
ใช่วัดโพอยู่ฝั่งตรงข้าม
ถ่ายไป100 กว่ารูปแล้วยังไม่ได้ลงสักรูปเลย
ลืมไปว่าเช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยโอ้ย
คอนเฟิร์ม
เฮ้ยตอนแรกแล้วหอประชุมนู่นน่ะสวย
มาวัดแต่ขาพลอยไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
คือว่าอยู่
ขายอะไร
คือ
เขาขายอะไร
ขายอะไรกลางวัดไอ้กลางเรือ
ไกด์แนะนำ
อ๋อ เหมือนแข่งเรือเหมือนแข่งเรืออะไรนะ
แข่งเรือ
พายอะเรือพายเหรอ
แข่งเรือพาย
พูดเด็กกับภาคเรือเลย
ภาษาจีนไง
เอาแล้วแหละ
เข้าข้างใน
อืม
ใช่มันมีแดด มันทำเป็นไม่